สวัสดีครับผม อยู่กับผมบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังคงเกาะติดตาม เจ้าก้านยาวกับทีมงานบุญรอดครับ นี่ครับดูความคืบหน้า เมื่อวานนี้ผมบอกว่าเจ้าก้านยาวลงมาชั้นล่างแล้ว วันนี้ดูครับ เสียเต้ยไม่ยอมยืนเสมอกับหกล้อ ให้หกล้อยืนอยู่ข้างล่าง ยังไม่ล้วงเอาลึกทีเดียวนะ บอกว่าเอาทีละชั้นทีละชั้นครับ นี่ โอ้โห ใจคอนี่ สงสัยจะล้วงลึกหน้าดูแน่ บ่อลูกนี้ เพราะว่าเจ้าของเขาเอาความลึกไม่อั้นครับ นี่ ผมกะว่าถ้าลงไประดับนี้ พอถึงระดับที่หกล้อยืนอยู่ จะต้องล้วงเอาลึกแน่นอนเลย นี่ ขึ้นมาแล้วครับ เที่ยวแรก วันนี้ หัวหน้าวายเปิดเป็นคนแรกนะครับ โอ้โห นี่ฮะ อ่ะ น้องนัดนี่มกลัวยังกินข้าวไม่เสร็จมั้ง ยังไม่มาครับ บรรดาหกล้อก็มากันแล้วนะ ขาดแต่เสียน้อย เสียน้อยนี่ดวงโชคดีครับ เมื่อคืนนี่ งัวออกลูก ได้งัวตัวเมีย ป่านนี้ยังไม่มาเลย โทรไปบอกว่าเอาน้องมาด้วยนะ เคยกินกันหรือเปล่าครับ น้องงัว เวลางัวคลอดลูกมันจะมีรกออกมาครับ คนอีสานก็ชอบกินกันมากเลย ว่าเป็นอะไรที่หายาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ขาดแต่เสียน้อยคนเดียวครับที่ยังไม่มา กำลังปฐมพยาบาลงัวอยู่ งัวเพิ่งออกลูก ตอนนี้ก็วิ่งกันหกคันครับ ตอนนี้ น้ำก็ยังคงซึมนะฮะ ซึมเรื่อยๆ แต่ผมรู้สึกว่าจะเริ่มเบาบางลงนะ การซึมของน้ำเริ่มจะเบาบางลงแล้ว ไม่เหมือนช่วงแรกๆ โอ้โห ไหลอย่างกระท่อน้ำประปาแตก นี่เหมือนไหลแบบนิดๆหน่อยๆ นี่ดูครับ เสียเตยก็ทิ้งเบิร์มไว้ชั้นหนึ่งฮะ เห็นไหมครับฝั่งนู้น ทิ้งเบิร์มไว้ชั้นหนึ่ง ป้องกันดินพังครับ เพราะว่าเราเอาลึก เราก็ต้องป้องกันไว้ ถ้าขุดแบบตรงๆแล้วลึกๆนี่ โอกาสพังมีเยอะ ก็เลยต้องทิ้งเบิร์มไว้อีกชั้นหนึ่ง สรุปแล้วเป็นสองชั้นแล้วนะ ชั้นบนชั้นหนึ่งแล้ว นี่ชั้นที่สอง ทิ้งเบิร์มไว้ โอ้ ดินก็สวยครับ เป็นดินด้านร่วน แห้ง ขาวร่วนด้วย อย่างนี้สิ ชาวบ้านเขาชอบ ถ้าเป็นก้อนๆนี่โอ้โห ยายขุดไม่ไหว โอ้โหลั่นเลยครับเสียโทนเมื่อวานไม่มาวันนี้มาครับเมื่อวานติดธุระ อ่ะต่อด้วยหัวหน้ากอฟครับหัวหน้ากอฟ นี่ฮะเสียเต้ยก็เอาทีละชั้นทีละชั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะพอชั้นไหนพอถึงชั้นที่พอใจแล้วทีนี้ก็จะล้วงแบบ เอาแบบสุดบูมเลยทีนี้ ชั้นนี้ก็จะเป็นดินขาวๆนะ สวยอยู่ฮะ ดานล้วนดานล้วนเขาเรียกว่าดินดานล้วนครับ เดี๋ยววันนี้พาเดินรอบบ่อเลย ให้ดูเห็นทุกมุมเลย ตรงนี้เป็นบ่อเก่าอีกบ่อนะนี่ เอาขี้โคลนขี้อะไรไปวาง ไว้ตรงนี้แหละ นี่เขาทำเป็นลูกเดียวยาวๆเลยตรงนี้ก็เอาดินวางไว้ครับปั้นคูให้หน่อยหนึ่ง เดินดูรอบบ่อเลยวันนี้ เดินได้แล้วครับธรรมดานี่จะเดินไม่ได้ตอนนี้แต่งไว้เดินได้แล้ว บ่อนี้ความยาว โอ้โห หลายสิบเมตรเหมือนกันนะ ไม่ใช่ตก แปดสิบเมตรเลย ความยาว ฤดูกาลนี้ก่อนลงงานนี่เจ้าก้านยาวนี่เปลี่ยนโอริงแพ control นะ เปลี่ยนไปแล้วครับ เห็นมันซึมซึม ก็เลยเปลี่ยนไปเลยมันก็ซึมมากก็แหละ ก็เลยเปลี่ยนไปกับได้รองเท้าคู่ใหม่ สำหรับเจ้าก้านยาวหกปีแล้วครับ หกปีนี่เปลี่ยนโอริงแพ control กับเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนโซ่ให้ มาปีนี้พร้อมลุยเลย เนี่ยแหละยามว่างนี่ผมจะทำไว้หมดทุกอย่างเลยนะ เห็นอะไรไม่ดีเลอะ เปลี่ยนไว้เลยเดี๋ยวมันเข้าหน้าทำงานแล้วครับ ต้องบูรณะซ่อมมันให้พร้อมรบครับพร้อมลุย อ้าวอ้าวตรงนี้ข้างล่างเป็นดินตับแล้วจะขุดเข้าหรือเปล่า ก็ยังโอเคนะ ถึงว่าจะเป็นเจอดินตับแดงแล้วแต่ก็ขุดออกมาล้วนอยู่ฮะ โอ้โห วันนี้พาเดินรอบบ่อเลยฮะ ให้ดูทุกมุมเลยวันนี้ อืม นี่นี่ฮะ เสียเต้ยทิ้งเบิร์มไว้อีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็ชักร่องพร้อมให้น้ำซึมครับ นี่ ซึมไหลไปตรงนู้นพอเต็มแล้วก็สูบทีเดียว สูบก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงเศษๆก็แห้งแล้วน้ำ สองวันสูบทีฮะ สองสามวันสูบที อ่ะบรรดาหกล้อก็ เริ่มออกกันไปหมดแล้ว โอ้เสียเต้ย มันจะขุดเข้าไหมเนี่ย เสียงดังกืดกืดเลยนี่นี่โอ้โห บุงกีนี่สั่นเลยฮะ มันเป็นช่วงช่วงฮะ บางช่วงก็ขุด เข้าง่ายบางช่วงก็เนี่ยแหละ ยิ่งเข้ามาตรงนี้จะมีแต่หินครับ นี่ หินก้อนเบ้อเร่อเลย เสียเต้ยเอาวางไว้นี่ นี่ฮะ ช่วงนี้จะมีหินนะตั้งแต่หน้ารถบักตอซูโม่มาจะมีหินแต่ตั้งช่วงบางลุยนี่จะเป็นแบบดินดานล้วนๆเลยไม่มีหินครับ อ่าหินก็เอามากองไว้ละเกะละกะไว้ข้างบนนี่แหละ เอาไปไม่ได้เอาไปแล้วดันไม่ได้รถไถ อ่ะไปแล้วครับบักตอซูโม่ อ้าว บางลุยไปอะไรลงมาทำไม ลงมาคุยอะไรกับหัวหน้าวายเอ้ยหัวหน้าต่อ นี่ ชักร่องไว้พร้อม กันน้ำซึมครับ ไม่ให้น้ำเข้าไปรบกวน ทางวิ่งของหกล้อครับไม่ให้น้ำมันซึมไปตรงนั้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหแข็งไหมเนี่ย นี่นี่นี่โอ้โห อ่ะ จอดรอก่อน ผมยอมรับเลยนะ โกมาสุนี่พอเวลาเจอดินแข็งๆนี่ ถามว่าเข้าไหมเข้านะ แต่จะตักแบบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เหมือนแคทถ้าแคทนี่โอ้โหปุ๊บเลยแต่โกมาสุนี่จะเข้าเลยนะ ดึงเข้าเลยแต่เข้าแบบเรื่อยๆ ถ้าเจอดินแข็งๆ เปรียบเสมือนว่าสู้ดินแข็งอ่ะ พูดง่ายๆ โกมาสุนะ เท่าที่ผมเล่นมาถ้าเจอดินแข็งๆนี่ ถามว่าเข้าไม่เข้าแต่จะเข้าแบบไปเรื่อยๆสู้อยู่ นี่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 ฮะ ได้ยินเสียงกระทบเลยฮะ ตรงนี้จะเริ่มเป็นสีแดงแล้ว นี่นี่นี่งัดเข้าไปครับงัดเข้าไป แต่ช่วงนู้นนะขุดสบายง่ายๆ แต่ช่วงหน้ารถบังลุยนี่โอ้โห เหมือนจะเจอของแข็งฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆกับบ่อ จะช่างชื่อว่าอะไร บ่อนี้ บ่อที่ว่าขุดตรงไหนก็เปียกไปหมด เดี๋ยวเรามาดูว่า จะขุดได้ลึกขนาดไหน มีหน้าเจ้าของถึงอะไม่อั้นความลึก เพราะว่ามันจะขุดไม่เข้ามากกว่าลงไปข้างล่างนี่ เฉพาะตรงนี้นะ แต่ตรงนู้นนะสบาย สบายหายห่วง นี่ นี่เริ่มเป็นดินตับแล้วนะตรงนี้ช่วงนี้ฮะสังเกตได้เลยครับ ช่วงนี้จะเป็นสีดินสีแดง อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว อ่ะน้องนัดเป็นคิวบวย กินข้าวเสร็จที่หลังเขา ต้องล้างถ้วยล้างชามให้เขา ก็เลยเป็นคนสุดท้าย ของเขาครับนี่แหละผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องเก็บถ้วยเก็บชามเก็บสัมภาระ ล้างถ้วยล้างชามให้เขา มีผู้หญิงคนเดียวครับทีมงานบุญรอด เนี่ยแหละครับช่วงนี้เสียเต้ก็อยากขุดวนอย่างนี้แหละครับ วน ออกไปตรงทางขึ้นนี่แหละฮะให้หกล้อยืนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวอีกสักหน่อยเหอะ ได้ล้วงแน่ได้ยืนเสมอกับหกล้อ